ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับพี่มายบอลซิ่งนะครับ คนเดิมเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็มาสรุปผลบอลของเมื่อคืนก่อน 2 คู่นะครับ ที่วิเคราะห์กันไปนะครับ ผมก็ ยกไป 1 แล้วก็มา 1 นะครับ สวยๆนะ สวยๆก็ยังมาเหมือนเดิมตามเช่นเคยนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่ไม้คัดมา 3 คู่นะครับผมนี่มานี่3คู่นะครับ เริ่มที่คู่แรกนะครับ ผมมาสวอนซีนะเจอกับบริสตอลซิตี้นะครับผมก็มองว่า นัดนี้ เพราะนัดที่แล้วไปเสมอที่บ้านบริสตอลมา 1-1นะครับผมก็มองว่านัดนี้น่าจะยิงกันเยอะ น่าจะยิง เพราะว่านัดนี้ต้องมีคน เพราะว่าต้องมีคนไปสักคนหนึ่งนะครับ ผมว่าต้องมีคนรอดนะแต่ผมมองไว้คู่นี้น่าจะเป็นหน้าบ้านเนี่ยสวอนซีนะครับผม แต่ถ้าผมจะเชียร์ให้เดินนะครับ ผมว่าให้เดินมองบนไปเลยคู่นี้ผมว่าน่าจะมี2-1อยู่นะครับนะคู่นี้น่าจะมี2-1อยู่นะครับมาผมเปิดคู่แรกคู่สวอนซีมองบนไว้เลย มีแน่นอนนะครับ2-1นะวันนี้นะมาแล้วก็มากันที่คู่ที่2นะครับ เป็นบอลถ้วยเหมือนเดิมนะครับ ของสเปนนะโคปาเดเลนะครับผมวันนี้มันจะบอลถ้วยนะครับ ผมมาที่คู่ที่2โซเซดาเจอกับมายอร์กาคู่นี้ผมก็ยังมองไปที่อย่างหน้าบ้านอย่างโซเซดา2เม็ดผมว่าไม่น่ายากสำหรับโซเซดานะครับผมว่ามีแน่นอนอยู่แล้ว2เม็ดวันนี้นะแล้ววันนี้เป็นงานหนักของมายอร์กาที่ไปเยือนด้วยโซเซดานะครับผมว่าโซเซดาช่วงนี้ก็ฟอร์มกำลังดีนะช่วงนี้ฟอร์มกำลังแบบว่าถือว่าดีเลยระบบแน่นเลยนะครับผมเพราะว่าโซเซดา2ลูกมีแน่นอนมาคู่2ผมเปิดให้ที่โซเซดานะครับแล้วก็มากันที่คู่ที่3นะครับผมมาบอลถ้วยเหมือนเดิมอิตาลีนะ นาโปลีนะเจอกับ เคโมเนเซ่นะครับคู่นี้ผมยังมองไปที่อย่างนาโปลีนะครับเพราะว่านัดที่แล้วเล่นบอลลีกฟอร์มเข้มพอสมควรที่ไปกดยูเอมานะครับผม วันนี้ผมว่านาโปลีไม่น่ายากน่าจะงานง่ายพอสมควรนะครับผม2-0 3-0มีแน่นอนอยู่แล้วนาโปลีนะครับมาคู่นี้ผมเปิดให้ที่นาโปลีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังพี่ไมค์บอลซิ่งจนจบนะครับอย่าลืมกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้นะเพื่อเข้ามารับมาเป็นทริปเดียวพี่ไมค์บอลซิ่งมาเป็นครอบครัวเดียวกันรับรองไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกช่องทางเลยนะพิมพ์ไปเลยนะครับพี่ไมค์บอลซิ่งเจอแน่นอนทุกช่องทางเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่ไมค์บอลซิ่งขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ